สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สบายดี มื้อนี้ก็มากินตำข้าวปุ้นเนาะ ตำเส้นข้าวปุ้น แบบบ้านๆ เฮานี่แหละ ปูปลาร้า แล้วก็สิมีข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้ง แล้วก็กระดูกข้างหมู แล้วก็มีแคบหมูเด้อ มา มา มาทุกคนเนี่ย ผักเราพร้อม ใส่กุ้งแห้ง ใส่ถั่วลิสงด้วย มา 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 มากินด้วยกัน แซ่บแซ่บ เผ็ดเปรี้ยวหวาน นัว พูดมาแล้วน้ำลายไหล เดี๋ยวมากินด้วยกันนะ ไป เจอกัน มาจ้าทุกคน นี่ข้าวเหนียวปิ้งของเราทาไข่ อร่อยมาก แล้วก็มีกระดูกข้างหมูที่ทำวันก่อนเนาะ มีแคบหมู นี่เลย สุดเด็ดเลยนี่ มา มา น้ำลายไหลเลยเนี่ย แซ่บมาก แซ่บมาก กระดูกข้างหมูใช่ไหม ติดมันด้วย แซ่บจริงๆ มาเลยเนี่ย สลัดดีด้วย สลัดดีใหม่ๆ กรอบๆ ก็กินผักสดๆ ไป ครับ มา มา มากินด้วยกัน กินด้วยกันแล้ว แซ่บมาก เผ็ดเผ็ด เผ็ดเปรี้ยวหวาน กินแบบบ้านๆ เลยนะเนี่ย แบบบ้านๆ เลย เราคนบ้านนอกบ้านนาเนาะ บ้านนอกคอกนา สนทำไม ข้าวเหนียวปิ้งทำเอง อร่อยมาก ทาไข่ด้วย นัวๆ แซ่บๆ แคบหมู ข้าวเหนียว หมูย่าง ทุกอย่างเลยว่า โอ้โห เซลเลอรี่ก็สดๆ ผักกรอบกรอบ อร่อยมาก อร่อยมาก เปรี้ยวหวานมันนัว <laughs> ผักก็มีแต่แบบว่า สดๆ ใหม่ๆ เลย เพิ่งไปซื้อมาที่ตลาดเมื่อกี้เนี่ย ไปวอลมาร์ทมา ซื้อผักสดๆ แซ่บมาก มันข้าวเหนียวไหม รอยกัด มาเลย มาเลย ไม่อายไม่เกรงใจแล้วนะเนี่ย กินสไตล์แบบคนบ้านนอกเลยเนาะ สบายๆ กันเองเลย แคบหมู แคบหมูอยู่ Alaska ก็มีนะ มีหมดเลย ลงแมลงอะไรมีหมดเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะกินต่อแล้วก็ถ้าอัดคลิปไปด้วย กินไปด้วยแบบนี้ก็จะแบบจะนานเกินเนาะ ก็อยากให้เห็นว่าเรากินแบบไหนอะไรยังไงเนาะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ